โอ้กินน้ำดีกว่า โอ้ยแต่โอ้ รสชาติกาแฟอร่อยมาก อืมแต่วันนี้วันที่เท่าไหร่เดือน เดือนอะไร เดือนมกราปีสองพันยี่สิบห้าฮะ เดือนมกราวันที่ยี่สิบเอ็ดวันเกิดลูกฉันนี่ ต้องเตรียมของแล้ว เดี๋ยวไปหาลูกฉันอีกคนหนึ่งก่อน ใบตองใบตอง ใบตองวันนี้แม่มีอะไรจะบอกวันนี้เป็นวันเกิดน้อง เมื่อกี้แม่พูดว่าอะไรนะหนูไม่ได้ยิน วันนี้เป็นวันเกิดน้องฮะทำไมเวลามันผ่านไปเร็วจังแต่ก็ดีนะจะน้องจะได้รู้ว่าวันนี้วันเกิดน้อง ไปเตรียมของกัน โอเคโอเคแล้วเราก็จะเตรียมแป้งกับบลูเบอร์รี่นะคะมาผสม ผสมนี่เทียนอร่อยมากเลยค่ะอุ้ยยังไม่ได้กินเวอร์เกิน นี่ แล้วเราก็เตรียมจานนะคะเตรียมจาน นี่ปิดปิดสิ โอ้ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะคะทุกคน โอ้ดีใจจังเลยวันเกิดน้องและ โอ้ยเล่นเกมสนุกจังเลยเล่นเกมสนุกจังเลยโอ้แต่ตอนนี้เริ่มง่วงแล้วสิ ปิดดีกว่า <coughs> ไปนอนแล้ว มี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  มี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  มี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  มีโอ้ยหนาวจังเลยเปิดแอร์ตั้งยี่สิบองศา โอ้ยหนาวเอ๊ะทำไมคนทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ย และแถมคนที่บ้านหายไปไหนกันหมดเนี่ย อืมหายไปไหนกันแม่น้องตื่นแล้วเร็ว เออจริงด้วย อืมคนที่บ้านค่ะฮะทำไมไฟเปิดเองสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดด้วยนะลูกใช่แม่ นี่เค้กที่น้องอยากกินน่ะว้าวเค้กน่ากินจังเลยหนูขอกินไปให้หมดเลยนะ งำงำ <coughs> อร่อยจังเลย อร่อยมากใช่ไหมแม่กับพี่ทำเองเลยนะ นี่ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย